ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Maypitch อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ เป็นเวลา6โมงกว่าแล้วนะคะ ก็เมย์มาถ่าย วันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เมย์จะได้เข้าคณะ แล้วก็เป็นวันแรกที่คณะอนุญาตให้ทางเราเข้าไปทำการสอบที่คณะนะคะ ซึ่ง คณะอื่นอาจจะเข้าคณะกันแบบว่า เข้าคณะกันแล้วนะคะ แต่ว่าคณะของเรานั้นเพิ่งอนุญาตให้เราเข้าคณะเพื่อไปทำการสอบ midterm นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 13 มีนาคมนะคะ ก็เป็นวันแรกในรอบปีที่เราจะได้ใส่ชุดนิสิตแล้วก็ได้เข้าคณะนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะพยายามเก็บภาพให้ดูว่า วันนี้เราเตรียมตัว อะไรบ้าง เอาอะไรไปคณะบ้างนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นการสอบที่เป็นแบบ new normal นะคะทุกคน เป็นการสอบออนไลน์ที่คณะเนาะ ก็เราก็จะ มาดูกันว่าการสอบ new normal ของคณะเรานั้นเป็นยังไง แตกต่างจากเดิมไหมอะไรยังไง ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เมย์ขอตัวไปอาบน้ำก่อน โอเคไปอาบน้ำกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อาบน้ำเรียบร้อยใดๆนะคะ แต่งตัวอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะ เก็บของมาดูกันว่าเมย์เอาของอะไรไปสอบบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ก็นี่นะคะ นี่ก็คือกระเป๋าคอม จะมีสายชาร์จแบต เสื้อกันหนาว แล้วก็สายชาร์จคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ก็คือโน้ตบุ๊ก แล้วก็มี iPad นี่นะคะ อยู่ข้างในนี้นะคะทุกคน iPad แล้วก็กระเป๋าสะพายข้างก็จะเป็นของจุกจิกจุกจิกก็จะมี กุญแจห้องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออันนี้เลย บัตรนิสิตนะคะ ห้ามลืมนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์จะมาสรุปสั้นๆให้ฟังนะคะ ระหว่างนี้เมย์ก็จะแบบว่าขอเตรียมตัวไปด้วยละกัน ก็คือสรุปสั้นๆ ง่ายๆสั้นๆว่าคณะของเราเนี่ยสอบแบบ New Normal ก็คือจะ สอบผ่านโปรแกรมออนไลน์นะคะ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งใน iPad แล้วก็คอมพิวเตอร์ ซึ่งเมย์เนี่ยพกโน้ตบุ๊กไปเพราะว่าเมย์เนี่ยถนัดการใช้โน้ตบุ๊กมากกว่านะคะทุกคน แล้วก็มีการสอบแบบแบ่งชั้นปีเนาะ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นชั้นปีเลขคู่ ซึ่งจะเป็นปี 2 กับปี 4 อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งน้องปี 1 กับปี 3 เนี่ยสอบเสร็จไปแล้วแหละ แล้วก็เขาคงจัดตารางให้ไม่ทับซ้อนกันเพื่อลดจำนวนคนที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่คณะนะคะ แล้วก็ต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงเนาะ ก่อนที่จะเข้าคณะด้วย ถ้าได้สีเขียวก็เข้าได้ ถ้าได้สีอื่นก็ห้ามเข้านะคะ สอบที่ที่พักก็คือต้องเปิดกล้องเปิดซูมใดๆนะคะ แต่ว่าของเราได้สีเขียวแล้วก็เข้าไปสอบที่คณะนะคะ วันนี้เมย์ก็สอบ 2 ชั่วโมงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่คณะเลยละกัน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงกว่าแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปที่คณะเลย หลงแล้วนะคะ ไม่ได้มานาน ทุกคนตอนนี้เราถึงคณะแล้ว เป็นการถ่าย vlog ที่คณะที่ตื่นเต้นมาก โอเคค่ะทุกคนเรื่องเศร้าประจำวันนี้นะคะ นั่นก็คือเราต้องการมากินข้าวที่คณะแต่ว่าวันนี้วันเสาร์ซึ่งเราก็ลืมนะคะว่าร้านข้าวที่คณะไม่เปิด ก็เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นนะคะ ซื้อกับข้าวค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นตึกนะคะ ทุกคนตอนนี้เวลา 8:20 เราต้องมาสแกนอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ใดๆ นะคะใช่ไหมคะ ยังไม่ได้สแกนเลย
สแกนด้วยนะ
36 จุดกว่าๆนะคะ ไม่เป็นไข้ แต่ถ้าวัดในห้างจะได้ 30 กว่า 34 35 ก็คือตุยแล้ว อันนี้เพื่อนคือสอบชั้นอะไร ต้องไปทางไหนอะ ชั้น 3 ขึ้นบันได
อุ้ยสวัสดี
อุ้ยสวัสดี
ทำอะไรกันอะ
ถ่ายบล็อก
นึกว่าจะไลฟ์
ถึงแล้วทุกคน ต้องไปอะไร เข้าห้องน้ำก่อน เป็นการเตรียมตัวสอบนะคะ เพราะว่า2 ชั่วโมงครึ่ง ต่อจากนี้เหนื่อยว่ะ2 ชั่วโมงครึ่งต่อจากนี้จะเข้าห้องน้ำไม่ได้เลย
ครับผม
ดังนั้นต้องเข้าห้องน้ำตุนไว้
เราเจอกันอีกทีแบบ11 โมง
เหมือนนอนตุนไว้แต่ว่าอะไรไม่พอ
2 hours later.
ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหลได้ยินเราไหม ก็คือเราออกจากห้องสอบแล้ว เราออกจากห้องสอบแล้วนะคะ
เย้
ง่วงมาก นี่เสร็จก่อนชั่วโมงหนึ่งอะ
จริงแล้วเราก็ส่งข้อสอบแล้วเราก็
แล้วก็ แล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พยายามที่จะ ทวนอ่ะ <laughs> แต่คือหลับชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเลย แต่ว่าหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น แต่ตอนนี้รองเท้ากัดเท้ามากเลย โอเคค่ะ การสอบก็คือว่ามีการวัดอุณหภูมิต่างๆ แล้วก็นั่งห่างกันประมาณ1 เมตร 2 เมตร แล้วก็แอร์หนาวมาก จบการรีวิวค่ะไปละ <laughs> ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว อันนี้อยากได้
แล้ว
airtime แหละ เออ ก็คือสอบเป็นยังไงบ้างคะ ไหนรีวิวซิ
ชิวๆป้าคือแบบถ้าเกิดทำไม่ได้นี่คือแบบ ไม่ได้แล้วนะมันง่ายมากเลยนะ
แล้วสอบ New Normal เป็นยังไง แตกต่างจากเดิมไหม
ปวดหลังให้ฉันออกจากห้องสอบทีสอบเสร็จตั้งแต่ชั่วโมงแรกให้ฉันนั่งรออีกถึงชั่วโมงยิ่งกว่า GAT PAT อีกงง
จริง อันนี้คือต้องนั่งเต็มเวลา คือไม่สามารถออกห้องสอบก่อนได้ โอเค
จริง
ถ้าสมมติว่า อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการรีวิวการสอบแบบ New Normal ที่ไม่ได้รีวิวอะไรเท่าไหร่เลย เพราะว่า วุ่นวายมาก ทุกอย่างวุ่นวายมาก
ให้ฉันไปสอบแบบเดิมเด้อค่ะ
อย่าหาทำนะคะ ดังนั้นก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like แล้วก็กดอะไร
subscribe จ้า
แล้วก็กดอะไร
กระดิ่งเอ้ากดอะไรก่อนดี
กดกระดิ่ง กดแชร์นะคะ ต่างๆ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย